ก็ก่อนอื่นก็หวัดดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับวันนี้มา เกี่ยวข้าวให้พี่ทิศหน่อยนะฮะพวกกัน เป็นข้าว น่าจะ51อ่ะ51ซิโต้แล้วข้าวเบาแน่นอนลักษณะนี้เนี่ย ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูนะครับนา5 ไร่จะได้ข้าว กี่ตัน เดี๋ยวเลยบอมเดี๋ยวเลย มาจากบอมสองคนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บ10 ล้อก่อน ไปแล้วนะครับเพื่อนๆลงมือแล้ว เขาเบาจริงๆด้วย ผักเฟกานะบ้านผมเรียกผักเฟกาแต่บางที่เขาเรียกลิ้นฟ้า แต่ที่กินไม่ได้แล้วแก่ ข้าวต้นเขียวรวงเหลืองนะครับเนี่ย เขียวนะ ก็นี่ต้นไม้ล้มทับเนี่ยพายุมาเพื่อนๆใช่ปะ เคยมีกระต่ายนะแปลงเนี้ย ผมเคยเกี่ยวเจอแล้ววิ่งเข้าป่านี้ไปอะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเกี่ยวอันนี้ให้หมดเลยอันเดียวเนี่ยอันน้อยอ่ะแล้วเราจะได้ ข้ามไปล่ออันนู้นไม่ต้องมาอันนี้อีก จะได้ไม่ต้องข้ามไปข้ามมาครับ พอได้ ติดเขียวไปนิดแก่งดีจังเลยข้าวเม็ดเบลเลอร์เบล่าเลย ไอ้พวกตระกูล51 61 81เนี่ย เม็ดก็เหมือนกันนะ เรียกกันไปเองบ้างก็ไม่รู้เพื่อนๆพันข้าวเพราะผมไปเกี่ยวมาสังเกตดูมันก็ รวงก็ไม่ต่างกันนะ คล้ายๆกันเลยอะ หรือ ตอนตากเกสรมันจะเกสรมันจะคนละสีอะไรอย่างเงี้ยเปล่า ขนาด41 พวงยังมีไอ้ รวงดำเลยเกสรดำกับเกสรขาวเลย มันจะดูแบบลายๆดำๆอ่ะ จากที่เกี่ยวมา ไอ้ ลายๆดำๆมันจะได้ดีอ่ะ มาแล้วครับตอนนี้เราการอันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆล้มเลยฮะแปลกนะข้าวเนี่ยบอมเกี่ยวกันมาเนี่ยข้างคณะถ้าเป็นตั้งๆล้มๆมาข้างคณาชอบล้ม ทำไมมันชอบล้มข้างคณา แปลก
ผมยาเหลือก็ตังมันแต่ข้างกระดาแล้วมั้ง
หรือ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะข้าวข้างคณาเนี่ยชอบล้ม แปลก <laughs> โอ้ย นอนเรียบเลยรอยโดนเพี้ยกินแมงกระเบื้องกินมั่งเหมือนกันเนี่ย ยุบเป็นบ่อนๆเลยอ่ะ ไปอ่ะเพื่อนนะเก็บเอี่ยมไปเลยนะฮะ โอ้น่ะค่อยๆเดินยังไหลขนาดนี้เนาะ เจ๋ว นี่ก็งานผมนะครับ ใกล้จะเกี่ยวได้แล้วเนี่ย โอ้มุมนี้เละๆหน่อย โอ้โห หลังคาแลบมา เบรกเบรก เดี๋ยวตูดแตก ไปครับ เอ้ย เนี่ยเขาต้นไม้ให้ ต้นปักไมกานะฮะ โอ้ได้ดีแน่เลยเนี่ย3 เกียนไป3 เกียนหรือ4 เกียน เดี๋ยวรู้ แต่อันเนี้ยอันใหญ่อันเนี้ยจะดีทุกครั้งเลยที่เคยเกี่ยวอ่ะ ก็ใครจำได้ คลิปที่แล้วที่อาจารย์เอกมาผมที่อาจารย์เอกเกี่ยวนะ ก็ตอนนี้ข้าวโผล่แล้วนะฮะเพื่อนๆพุ่มแรกนะครับ เหลืออีกโอ้หลาย มีสิทธิ์ได้4 เกียนนะเนี่ย เกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวมุมเนี่ย ดันเข้ามุม เพราะข้าวจะไม่ไปตรงมุมเกษตรเขาจะโผล่ตรงกลางเขาจะไหลออกข้างเดียวมุมเขาจะมาไม่ถึง แล้วคุยเข้ามุมเนี่ย แล้วรอให้เยอะๆแล้วคุยเข้ามุมอย่างเดียว เดี๋ยวรอเยอะๆก่อนค่อยเกี่ยเพื่อน ต้นสด สดจีเลยอะ <laughs> คราวนี้ผมก็ลองทำไว้นะข้าวเบาอะปกติทำอะไรมัน ไม่ได้ดีสักทีผมอะ24 ไร่เคยได้มากสุดตอนนั้น81 18 18 19 เกวียนประมาณเนี่ยเกือบ18 ตันเกือบ19 ตันเอง24 ไร่อะ แต่ทำข้าวหนักไม่ค่อยพลาด ข้าวหนักไม่ต่ำ20ผมว่าผมคงจะใส่ปุ๋ยผิดช่วงอะเลยคราวนี้ก็เลยลองปรับวิธีใส่ปุ๋ยใหม่เพราะว่าข้าวเบามันเร็วอะ ก็น่าจะได้ผลนะมันดูงามดีนะที่ผมไปหว่านปุ๋ยมาที่ปล่อยคลิปไปอะ แต่ยังไม่รู้อีกอะบางคนก็ ทำข้าวหนักทำข้าวเบาไม่ถูกโฉลกก็มีนะ แต่ผมอยากจะลองดูเนี่ย ว่ามัน จะขนาดนั้นเชียวเหรอไม่เข็ดอะลองใหม่อะมันคาใจอะ <laughs> ก็คราวนี้หน้าต้นดีมากเลยอะถ้าได้ไม่ดีนี่ก็ ถ้ายังได้ต่ำกว่า18 ตันก็ถือว่าผมไม่ประสบความสำเร็จกับข้าวเบา ก็คงต้องกลับไปทำข้าวหนักเหมือนเดิม ผมจะทำพวกของปทุมอ่ะจะได้ดีหน่อย MG ได้41พวงได้49ไม่ได้อีกอ่ะไม่รู้เป็นไร กับผมเนี่ยจ่าบอมเนี่ยทำ41พวงไม่ได้นี่ <laughs> ลองทำต่อเดียวเดียวก็หงายหมดอ่ะแต่ทำ49ดีฮะเป็นงาน เต็มแล้วเพื่อนแล้วแค่นี้เนี่ยอีกอุ้มน่าจะหมดแล้ว แต่เขาขึ้นเลยจะรู้กัน ส่งสัญญาณให้เขาหน่อย โอ้ยบอมเดินออกงี้ มันเป็นคันถนนเก่าชิดซ้ายไว้แล้วกัน ชิดขวาก็ค่อมคลองอ่ะ <laughs> แล้ว ลึกลับซับซ้อนเลยอะ เต็ม เนี่ยในป่าเพื่อนเดินต้องระวังนะยกปากให้สูงสุดเลย แล้วก็ดูดีๆเดี๋ยวมีตอมีอะไรพื้นปากระเบิดเลยนะพื้นปากทะลุเลย <laughs> ไอ้ไม่จะทะลุไม่ทะลุว่ามันจะโยกขึ้นมาโดนเกลียว ย่นขึ้นมาเลย ดูดี เนี่ยไอ้พุ่มอย่างเงี้ย อันตราย เย้ เทเลย อุ้มแรกนะฮะ คิดไป2 เกียน30ประมาณเนี้ย เอาน้อยๆไป20แต่น้ำหนักดีนะเนี่ย แก่งตุย กำไม่ลงข้าวแก่งถ้ากำแล้วฟอบแฟบกรอบแกบเนี่ยน้ำหนักไม่ดี เนี่ย อุ้มที่2ได้เกียนหนึ่งแล้วนะครับ หวานปุ๋ยไปกี่ที่หวานปุ๋ยไปกี่ลูกนะ โอ้โห3 ลูกครึ่ง เอาเถอะ เอาเนี่ย3 เกวียนในกำมือแล้วอะ ยังเหลืออีกไปลุ้น4โอ้พอได้51 51กี่วันนะพี่ที่เกี่ยวเนี่ย มันอายุมันต้องเกี่ยวมันต้อง85 วัน90 วันอะ ของพี่ดูแล้วจะ85 วันเนี่ยประมาณ80กว่าต้นๆเนี่ยถึงเขียวขนาดนี้เนี่ย โอ้ไหลดี จะหมดไม่หมดไหลใหญ่ <laughs> ก็ราคาอยู่ที่ 6,000 กลางๆจนถึง 7,000 ต้นๆแล้วแต่ข้าว แหมทุกความแก่งเลยแก่งดีจังเลยอ่ะ เจ้าบอมสายโซย ข้าวพวกนี้เป็นข้าวต้นนิ่มนะฮะเกี่ยวง่าย41 พวงอ่ะเป็นข้าวต้นแข็งนะครับ แต่ที่ชอบล้มอ่ะล้มอ่ะเขาหักโคนล้มเลยล้มโคนเลย41อ่ะ ต้นแข็งมากถ้ายิ่งหนาๆนี่กรรไกรสะเทือนเลยนะครับตึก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 เลยแต่อันนี้มันนุ่ม เกี่ยวดีเกี่ยวลื่นข้าวพวกนี้51 61 71 81เนี่ย เนี่ยต้นเขาอ่อน ไหลใหญ่เลย โอเคเพื่อนเสร็จแล้ว ถ้ารวมกับเมื่อกี้ด้วยก็ตีไปเลยนะก็3 เกียน80อันนี้มันเกือบโผล่แต่ได้แล้ว3 เกียน80อ่ะเพราะนู้นมันเยอะอ่ะ อันนู้น2 เกียนกว่าอยู่แล้วไปโอเค เดี๋ยวเอาข้าวไก่ไว้30เสร็จแล้วสบายสบายไป เอาพี่แล้วตะตุ้ยเขาเกี่ยววันนี้เหรอ รถไอ้อันนั้นเลยโกล้วนเลย โกล้วนเนี่ย หน้าเกี่ยวหน้าล้มไม่เด้งขี่เละเลยอะ อ้าวเรียบร้อย โอเคครับเพื่อน ข้าวแก่งดีจังไง แก่งดีจังเลยวะเนาะบอมเนาะ เม็ดเบลอเบล่าเลยอะไก่กลืนนี่ฝืดคอเลยเม็ดใหญ่ <laughs> เย้ ครับอุ้ม พี่ทิศบอกเหลือไว้30เราแกล้งเหลือไว้50 60เลย <laughs> คูณ2บอมเลียตู้หน่อยดิ ข้าวคาเกียวอะ
โอ้ พอยังพอเปล่า
พอแล้วได้แค่นั้นไม่ขึ้นแล้ว
เออเนี่ย
เฮ้ย30ป่ะเหรอเออเอาบด ได้อยู่ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเขาไม่มีขอล็อกด้วยว่ะบอม ขอล็อกฝาท้ายอะ ฝามาแก้วงาเสียวตอนออกตัวเสียวตูดระเบิดเนาะ เอาแล้วกุลี่ด้วย จัดไป เอาประตูเปิดไปแล้ว ประตูเปิดไปแล้ว พี่ละอองเดี๋ยวเข้ารถอะละอองอะปิดประตู มารถพิจิตรต้องมี จะเข้ติด อ่ะโอเคครับเพื่อนๆประมาณเนี้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆก็ได้ข้าวประมาณ3 เกียน80ได้นะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ